ตุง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  ว้า ให้อะไรอ่ะ ให้วิ่งหนีเหรอ หรือว่า โอเค โอเคโอเค เออ เออเออ กลัวกลัว อึ๊บ yes
ไก่แค่
แม่ แม่ โอเค just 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 จะใกล้ เย้ yes แม่แม่โอ้ เย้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  เย้โอ้โหผมได้เล่นสนามเด็กเล่น อืม นะ ไม่เอาฉันไม่อยากต่อย
เออสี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 พันพันสีใส่บ่ แต่ว่ามันก็เป็นสีทองเหลืองนั่นแหละ
หรือว่าเราต้อง
มันก็จะอยู่ได้เลยสีพันมันน่ะ
เอ้ยต่อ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 ย
เกี่ยวบ่เอาเรื่อง
วิ่งหนีกูกะ
มันจะเอาบ่เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาสนใจแต่โง่ไปเองบ่เฮ้ย
ตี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 
โง่แม่
ไอ้อาจจะใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยได้ละได้ละ
ไหนบ่ไหนบ่
เอื้อ โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไหนทำไม
อยาก เราบอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คุมคุมคุม แปดนาที
ซุปเปอร์หมด
โอ้ ทำไมถึงผู้เล่นขึ้นไป
ไอ้นี่แค่อะไรนะยัง
บนเสานั้นได้
เชียงใหม่
เพราะว่าผู้เล่นไม่ชอบกัดจานอ่ะ
แม่นยังว่า
ผู้เล่นชอบ
มันคืออะไรเลย
กลัวตาย โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my gosh
มันมาที่นี่บอกมา
ดึงเชือกดึงเชือก
เลือกที่คนมันนี่แม่มันก็ไปเชียงราย
หรือว่าเราต้องกด หรือว่าเราต้องกด
เออ เขินเขามันก็ยอเขา
โอ้ โหเกมดึงเชือก อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาไปไปไม่ไม่ไม่
นี่เป็นอันอีเด้
ไม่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 
มีอิหยังสักอย่างเนี่ย
เออมันเป็นอีหลีเขาเคยเล่นอยู่
เอ้ยได้แล้วได้เอ้ย เริ่มยากก็เริ่มได้แล้วได้แล้ว อึ๊บ โอ้ ผมเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆโอ้โห โอ้ โห เก่ง ไปออกเส้นเลยอึ๊บโอเคโอเค อึ๊บโอ้โหคุณเร็ว นี่น่ะ
เบอร์บ่ตาเจ้าเบอร์หรือมันมันเป็นคำข่อยอันนี้
โอ้
ก็บ่เบื่อได้
เอือ ผมชนะ เฮ้ยเฮ้ยไอหัวไอหัวม่วง หัวม่วงสองคนเลย เอาสองคน อะไร มันคือเกมอะไร
มันเจ็ดร้อยแล้วมัน
นี่มันคือเกมอะไร เกมเขาวงกตหรือเปล่า
อยู่ห่างกันปานนี้สิมารับอิหยังเบิ่งส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ
หรือว่าเกมเขาวงกต
เจ็ดร้อย
เอาเอา
เจ็ดร้อย
เอา
พันมันพันมันมันบ่ได้มันเบอร์ มันเบอร์เนี่ยตาแน่เบอร์แน่ตาแน่
เอาสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่ง่าย ง่ายง่ายง่าย
จบหรือยัง จบหรือยังตัดจบเด้อมันยาวเกินไป
จะไกลละ สองสอง ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย เย้ เย้ เจ้าผมชนะผมไม่โดนยิงเลย ผมไม่ตายเลยเย้เย้ผมไม่ตายผมไม่ตาย โอ้ผมไม่ตาย